มาที่อีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงค่ะล่าสุดนะคะ
ครับ
ก็มาออกงานพร้อมกันทั้งครอบครัวเลย ก็คือคุณแม่แอน คุณพ่อภูริ แล้วก็ลูกๆนะคะ
นี่
น้องริชาและน้องลิสาค่ะ
ครับ
ก็คือฉายแววเหมือนกัน ฉายแววความเป็นคนบันเทิงเหมือนกันนะคะ
น่ารักมากเลยดูดิ
แล้วก็คือคนเล็กกับคนโตเนี่ยนิสัยเขาแตกต่างกัน
ครับ
คนเล็กอ่ะจะซนๆหน่อยคือน้องลิสาแบบลุยๆแก่นๆ ส่วนน้องลิชาเนี่ยก็คือบอกเลยว่าแบบก็จะนิ่งๆนิดนึงเรียบร้อยนิดนึง ก็คืออีกคนได้คุณพ่ออีกคนได้คุณแม่นะคะ ก็มาออกงานร่วมกันก็อัปเดตกันนิดนึงค่ะ กับความน่ารักของลูกๆ แล้วก็มีช่วงที่พี่แอนเนี่ยจะต้องบินไปงานแต่งของพี่วุ้นเส้นใช่ไหม
ครับผม
ลูกๆก็ต้องอยู่กับคุณพ่อ คุณพ่อก็เลี้ยงลูกๆโอ้โหเห็นว่าเลี้ยงลูกสาวรับบทหนักอยู่เหมือนกันนะคะจะว่าไงเดี๋ยวฟังนิดนึงค่ะ
จริงคนเล็กก็จะแบบซนๆหน่อยจะแก่นเซียวจะลุยๆ แต่ว่าพี่สาวจะเรียบร้อยก็ดูจากได้ค่ะ <laughs> เขาก็ยังชอบแบบว่าชอบหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบเดินแบบอะไรเงี้ยเขาจะได้เดินแบบให้คุณนานาแบบปีละสองครั้ง ล่าสุดเนี้ยคุณแอนไปงานแต่งงานคุณวุ้นเส้นใช่ไหมคะหายไปแค่ห้าวันจากการเป็นแม่มาแปดปีเนี่ยหยุดหายไปเลยแล้วบอกว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ต้องไปรับส่งลูกทำทุกอย่างให้ลูกหมด วันที่สามนี่โทรมาโอดโอยว่าแบบเฮ้ยคุณแอนผมไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยมากผมจะตายอยู่แล้ว
เหนื่อยมาก คือเราไม่เคยเอ่อดูแลลูกแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้คือเป็นหน้าที่เราเลย เอาเข้านอนปลุกขึ้นมา
ไม่เอาเดี๋ยวแม่ปลุก
พาไปอาบน้ำ พาไปส่งโรงเรียนไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปโรงเรียนไปรับ อ้าวหนูปลุกจ๋า
ตลอด แล้วก็เป็น ห้า วันนี้รู้สึกว่า โอ้โหทำไมมันเหนื่อยอย่างเงี้ย คือเข้าใจคุณแอนเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทุ่มเทขนาดไหน คือผมไปออกทริป Viewfinder ยี่สิบ วันขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย ผมยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลย
ค่ะชวนแฟนๆอมรินทร์ทีวีของเรานะคะมาร่วมสนุกผ่าน สามสิบสี่ เอช ดี App ค่ะมาร่วมโหวตที่สุดของข่าวดังแห่งปีกับแคมเปญโหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีลุ้นรางวัลฟรีรวมมูลค่ากว่า สองจุดห้า ล้านบาทนะคะพบกับ ห้า หัวข้อข่าวใหญ่ตลอด ห้า สัปดาห์ค่ะเพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอและมาร่วมโหวตก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่มากมายได้แก่รถยนต์ Mitsubishi Xpander ค่ะรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี เครื่องซักผ้าฮิตาชิ แพ็กเกจที่พักเพลาเพลินบุรีรัมย์สามวัน สอง คืนนะคะ และหัวข้อข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์นี้ก็คือ ข่าวใหญ่คดีดังค่ะ จะมีข่าวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงค่ะ
ข่าวใหญ่คดีดัง มหาอุทกภัยเชียงใหม่เชียงราย โศกนาฏกรรมบัสทัศนศึกษา ยี่สิบสาม ศพ เปิดโปงมหากาพย์ทองแม่ตั๊ก ล้มบอสดิไอคอนสะเทือนทุกวงการ
ค่ะ คุณผู้ชมเลือกข่าวที่ใช่นะคะ แล้วก็มาร่วมโหวตกันได้ค่ะ บน สามสิบสี่ เอช ดี App ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน ไปถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ มาร่วมโหวตกันเยอะๆค่ะ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้ค่ะ
ครับผมเลือกไม่ถูกเลยข่าวใหญ่ทุกข่าวจริงๆเนาะ
เออใหญ่ทุกข่าวจริงๆนะคะ
อ่ะ คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปเป็นเรื่องราวของศิลปินยุค เก้าสิบ คุณบัวชมพูฟอร์ดเชื่อไหมว่าแต่ก่อนผมเป็นศิลปินในดวงใจเลยสวยมากๆหลายคนก็คิดถึงผลงานนะฮะก็คือล่าสุดเนี่ยทีมข่าวอมรินทร์ทีวีก็มีโอกาสเจอกับทางด้านของคุณบัวชมพูฟอร์ดมีการอัปเดตสองเรื่องก็คือเห็นบอกว่าเรื่องล่าสุดเนี่ยก็คือกลับมานะฮะพร้อมกับการทำธุรกิจใหม่เกี่ยวกับศาสตร์แห่งพลังงานบำบัดนะครับเขาบอกว่าเป็นการบำบัดที่ช่วยให้หายจากโรคเรื้อรังที่เป็นมานานนะฮะแล้วก็แน่นอนเจอเจ้าตัวทั้งทีก็ต้องขออนุญาตอัปเดตถึงลูกชายทั้งสามคนหน่อยเห็นบอกว่าแต่ละคน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
character ชัดเจนมากๆนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวฟังพร้อมกันครับ
ชอบมากก็คือว่ามันมาอยู่ในไลฟ์สไตล์ของเราได้ทุกอย่างเรื่องของการกินการนอนอะไรต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของจิตใจอะค่ะที่เหมือนกับเราต้องได้รับการแบบว่า เออเอาออกหรือว่าเอาเข้าเราต้องรู้ว่าอะไรที่มันเป็นการสร้างสมดุลให้กับเราทางร่างกายและจิตใจ โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือไปไหนก็จะแบบกลัวว่าไม่มีห้องน้ำเข้าอะไรเงี้ยแล้วไปหาหมอก็คือแบบหาสาเหตุไม่เจอว่าแบบเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วก็แต่พอมาแบบคลิกเรื่องของจิตใจอะไรเงี้ยมีอยู่คนหนึ่งที่ชัดค่อนข้างชัดก็คือจะเป็นคนสุดท้องชอบร้องเพลงติ้งเล่นที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเฮ้ยมันดูได้แล้วแบบว่าไปเจอป้ายโฆษณาแบบเป็นพี่ณเดชน์แบบโฆษณาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ บัวก็มองแล้วบอกว่าเป็นดาราดังๆโฆษณาแบบนี้เราได้แบบ เจ็ดแปดหลักนะลูกก็ตาวาว เอาเงินเข้าล่อเอาเงินเข้าล่อ หม่ามีเหมาอยากเล่นละคร แล้วพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปเลยลูกไปแหมมาบอกถูกที่ซะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองดูกันต่อไปแล้วก็ไม่ห้ามนะคะแล้วก็สนับสนุนถ้าเขาคิดว่าเขาอยากทำ
อ่ะคุณผู้ชมครับหมดเวลาของ A-Pop แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ เดี๋ยวเราลารายการกันไปด้วยภาพของสองเพื่อนซี้คุณจ้าคุณเอมที่งานบวชที่จังหวัดราชบุรีก็บอกว่า
ค่ะ อืม
โอ้ยม่วนซะโอ้ย
อืม
โอเค เดี๋ยวไปชมกันครับ
โอ้
วันนี้นัดแล้วก็แยมลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ